ชุดของมันอย่างโค้ดผมอ่ะมีสามชุด
ต้องเอาคืนในโมบาย เออแจ๋วเลย
ตัวตึงมาแล้วน้องๆ
แต่ส่วนมากมัน
เดี๋ยวไปลงในโมบาย
เปลี่ยนแค่สี่ชุดอะพี่มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากเลย
ตัวตึงมาแล้วน้องๆ
ไหวไหวไหวตอนนี้ไหวดูดิ
ไหวตึงไหวตึงไหวตึงแตกหนึ่ง
เออ ยีก่อน
ตึงแน่
ยีก่อน
<laughs>
สบายมากสบายมาก
มามามา อย่างเกียร์หนึ่งก็กึ่งเนีย
ข้างในข้างในข้างใน
เกียร์สองกองเสีย หืมมันไม่ไหวกับกูมันไม่ไหวกับกูมันไม่ไหวกับกู มัน AFK
เออไอสัตว์เอวแตก
เฮ้ย
มาดู
เมื่อวานเล่นฝากตังอ่ะ 1-4มันเอากูไม่ลงอ่ะ
เฮ้ยทำไมวะมึงแอบเหรอ
<laughs> กูอยู่กูกลางร่มแม่งยิงกูตายกลางร่มกูยิงกูตาย้
โอ
ไม่ลงพื้นเลย
ไอ้เหี้ยโดนยิงหัวขาดเลยอะไรวะ
เจี๊ยบ
อุ้ยขาหัก
โอ้ยหัวขาดเลยเหรอวะ
ตกน้
ถ้าปืนรีเจนหัวขาดเลยนะเว้ย
เอาดิหูโดดร่มยิง impossible ว่ะ
ด้วย โอ้
impossible ไอ้น้อง สวัสดีครับ reload โชว์ด้วย
แต่กิโล
โอ้โหข้างล่าง
ใน warzone โหดเหมือนกันนะ
ศพเกลื่อนเลย
นิ่งมากอะ
ทราบแล้วเปลี่ยนข้างล่างศพเกลื่อน
โอ้โห
โหด
แขนหลุดไอ้เหี้ย
ยิงพันเมตรอ่ะ
ผมโดนยิงหัวขาดเลยวะ
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
สวัสดีครับคุณตั๊กสวัสดีครับ
ไอ้เมื่อกี้
เอ้ยเองก็หยิบหัวมาต่อใหม่ดิ
ผมนี่เอาสกอตเทปมาแปะแล้วไม่เอาไม่อยู่อ่ะพี่
ไม่ได้ติดกาวตาช้างมันต้องใช้กาวร้อนเองไม่รู้เหรอ
อ้าวเหรอ
ใช่
โง่ใช้กาวธรรมดาตั้งนานเอ้ย ว่าจริง
อย่างนั้นแหละแฟงทูเดอะฟอง
ตัวโก้เลย
เรียกผมว่าตูเดอฟองดีกว่า เดี๋ยวแค่
ำเรื่องไหนอ่ะ
โกดมันโคตรเท่ว่ะ
เออหน้าเติมว่ะซีซั่นหน้าบัตมาปะวะเฮียโกด
ลงตึกใหญ่และใหญ่ตึกปะล่ะ
ตึกขวาเหรอ
ตึกตึกโปตึกตึกอ่ะ เนี่ย
ตึกซ้ายเหรอได้ดิไอเฮียก็ลงอยู่ประจำอ่ะ
เพราะอันนี้
บ้านเกิดเราเนี่ยบ้านเกิดเราเนี่ย
เออบ้านเกิดเนี่ยเกิดไม่พักเลยอ่ะ
ไปไว้พวกเรา
เออเหี้ยเลย
อู้
เอ้าสวยว่ะ
เฮ้ยหูบานบานบาน
โอ้ย
อุ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่งมีอีกตัวตรงนนอ่ะ
โอ้โห
คอแตกคอแตกเอาลงไปแล้ว
ไอเต้ได้ปืนลูกซองไอเต้ได้ปืนลูกซอง
ได้ตัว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 
โอ้ตรงนนสองตัวตรงนนสองตัว
รับทราบรับทราบ
นนอยู่ไหน ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย
สุดใจไปแล้ว
แตกแล้วเหรอ
อุ้ย
เจ็บเวล
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่แก้แค้นให้
เต้
พี่แมนโดนหมายหัววะ
มา
จริงเหรอ
และเต้มา
ใช่พี่
และดาวหนึ่ง และเต้ตึงมาก
โอ้ค่าหัวตั้ง400เลย
ถ้าหัวซะเยอะเชียร์
คุ้มเลยนะ 400
แมนมาเจ็บมาเจ็บ
แป๊บนึงเพื่อนหาปืนกลก่อนไอ้เหี้ยมีแต่สไนป์เฮ้ยกูได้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 
ตายตาย
โอ้
กู
สวยครับ
ปูได้กูปูได้
มีแต่พกอ่ะ
ไม่มีคนลงบนแทงครับบนแทง
เฮ้ยข้างหลังเข้าข้างหลังเข้าวู้ฮู้
โดนไปแล้ว
มันลงมาแล้ว เฮ้ยทำไมเป็นปืนสไนแล้วเอามาสไนมาทำใหม่เนี่ยเฮ้ย มีคนปะ
อยู่ใต้ตีนใต้ตีน
พี่เนี่ยอยู่นะ
ทำไมแต่เอ้ยตกใจ
ใต้ตีนมาใต้ตีนมา เฮ้ยหลบหลบหลบเครื่องบิน
เฮ้ ยนัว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  อยากจะบอกว่าเราไปฟาร์มกันข้างล่างดีกว่าครับทุกคน
ไป
ไม่มีลงแทงตัวหนึ่ง
ข้างล่างข้างล่างมีคนเด้อข้างล่างมีคนเด้อสัมผัสได้
แทงดาวแทงดาว
ไอ้เต้โดนแล้ว
ยังไม่ได้กลเลยอ่ะ
ไอเต้ไปไหนอะ เต้ไปไหน
ไอ้เต้แตก
โอ้
เฮ้ย
เดี๋ยว
ย
อยู่บนหัวเรา
ไม่เกิดใหม่
โอ้ยพี่
ดาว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 
เราได้เราได้เราดีได้งู
ดาวดาวดาว ดาวสามมินหรือเปล่าเฮ้ยข้างล่างเพียบเลยเราไม่ได้อยู่คุกคนเดียว
ฟองกูโดนไหนวะ
ข้างล่าง
โดนบันไดอะพี่
กูโดนเจ้าถิ่นนะดิ
ทางลงไปข้างล่างอะ
นี่เหรอ
คดีพยายามฆ่า
ใช่พี่ตรงนี้เลยครับที่ผมโดน
ใจเย็นนะเพื่อน
มันดัก
โอ้ยกล่องก็เปิดไม่แบ่งปืนให้เต้บ้างเหรอแม่
อุ้ย เจ็บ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 
อะไร อะไรปืนอยู่นี่ไง
กล่อง กล่องก็เปิด
เนี่ยกูเก็บ snipe มา
แมนไม่แบ่งปืนให้เหรอ
กูเก็บ snipe มาไอ้เหี้ย สวัสดีครับซานสวัสดีครับพี่จะเล่น
อย่างรักเลยว่ะ
multiplayer มันต้องซื้อใช่ครับ Warfare ต้องซื้อฮะ
เฮ้ยเลิก เฮ้ยมาแล้วโอ้โหไอ้เต้อีกแล้วดูจากทรงนั่นไง
ดาวดาวดาวครับดาวดาว
ใช่ใช่ดาวดาวดาวกูเนี่ยดาวช่วยกูด้วย
สวย
ใจเย็นใจเย็น
มันมีอีกตัวมีอีกตัวเมื่อกี้มันสองตัว
โอ๊ยพี่ไอ้เหี้ยโอ๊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 ยพี่ผมโดนผมดาวโอ๊ยโอ๊ย
<laughs>
เฮ้ย
ผมขอโทษพี่
แข็งใจไว้นนท์แข็งใจไว้
มาละกูมาช่วยละกูมาช่วยละ
ห้ามแป๊ก ห้ามแป๊ก
ขอบคุณครับพี่
กัดฟัน
เฮ้ย
แมน
ยางไว้
เหี้ย
กัดฟันยางไว้
และเต้เติมไว้และเต้เติมไว้เต้มาแล้วเต้มาแล้ว
อ๋อ
ไม่และ
ไม่มีปืนเลย
ไม่แล้วน้องนนท์ไปไหนอะแล้วกู
นนนน
ลงไปข้างล่าง
แต่นนฆ่าได้
พี่แมนพี่แมนมา
ดาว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 
ตายตาย
reload reload ปิดประตูก่อนเฮียเอ้ย
ดาวคือ
โอ้
ไม่
ใคร
โหไม่
พอ
ดาวคือใคร
ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เรียกแต่ดาวดาวคือใคร
เดี๋ยวนี่มึงดูน้องนนท์ที่อยู่ข้างล่าง
อื
ไหนนนท์อยู่ไหนตายไปแล้วเหรอ
มอยู่ข้างล่างเลยยังไม่ตาย
พี่มาแล้วพี่เติมไว้ไปช่วยน้อง
ขอบคุณครับมาแล้วข้างหลังมา
โอ้ โดนพี่
เหี้ย
อ้อ
นั่น
ไอ้เต้ไอ้สัตว์ ตึงแหนกเลยว่ะ
อ๋อไอ้เหี้ยมันแอบมองเว้ย
ยังตึงแตกก็ต้องแตกหนึ่ง
เออ
มันรอคนมาลงมาช่วยนนท์แล้วมันค่อยลงมา
ใช่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูก็ไม่รู้
โดนแกตัวเอง เฮ้ยแม่กูเจอกูเจอกูเจอ
ตรงไหน
เฮ้ยเจอคนฝั่งตรงข้ามอ่ะพี่
นี่ไง
นี่ไง
สวย
เอาไม่ได้ปืนดีๆสักทีอ่ะ
นี่ไงเนี่ย
สวัสดีครับดาวินสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
ปืนพกนี่ไง
สวัสดีคนดูที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ
หาหล่น
ลงมาลงมาข้างล่างเคลียร์แล้วข้างล่างเคลียร์แล้วตรงเนี้ยแบบโคตรโปร่งอ่ะคือแบบปลอดภัยโคตรอ่ะ
ใช่ เอาดี พี่จะมาหลอกเฮ้ยพี่ไม่โป่งไม่โป่งอยู่กับผมพี่ไอ้เหี้ยอยู่กับผม
เฮ้ยข้างล่างพี่ จุกจุกจุกไปยิงดาว
สาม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 
สวยเป็นไงล่ะก็มาดิครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รักนะครับ
ออกไปแล้ว เฮ้ยมันออกไปแล้วอ่ะหนีไปแล้วอ่ะชิบหายหนีไปไหนไม่รู้ด้วยอ๋อกูหนีก่อน ชิบหายละ ไหนใครว่าโป่งวะ
ไหนวะเฮีย ต้องโหลดเอา
มัน
แป๊บนึง
เพียบเลย
ออกไป มันวิ่งออกไปทางขวาพี่แมนแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนแล้วอ่ะ
เติมกรอบแป๊บ
โอ้มันโจ้ออกไปแล้ว
แปล loadout ป่ะแปล loadout กันป่ะเฮ้ย
ได้นะ
ได้กลิ่นว่ะได้กลิ่นว่ะไอ้เต้ก็ไปเลยละกัน ข้างหน้าข้างหน้า ทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนหนึ่งอัตรา
สับสับ ซ้าย
วิ่งมาทำไมทางนี้มันอยู่ตรงนู้นนู้นผิดทาง
ไม่ได้ยินทางซ้ายอีกตัวหนึ่ง
เติมก่อน
ช่วยด้วยตีเราหลงคุกตีเราหลงคุก
ผมขอตั้งหลักก่อน
ซ้ายซ้ายไอ้เต้เอานี้ไปด้วยดิ
เอาไหนอันไหน
เดี๋ยวกูแปะไปละไปละอย่าเหยียบนะไอ้สัตว์ ตายห่าหมดนะ
ไอเต้ก็ปักเคมอไปเลยละกัน เฮ้ยตะกี้มันวิ่งมาตรงนี้แมนชัดเลย
ไป
MP40 ไอเต้แบบตึงโคตร
กูมีไอ้นี่กระสุน โอเค
ว่ามันไปไหนหมดแล้วเฮ้ย
กูมีคันเหมือนกัน
เราเป็นเจ้าของคุกเราเป็นเจ้าของคุกตอนเนี้ยเราเป็นเจ้าของคุก
แอดไปใน Call of นะครับ PC เรียกดาว mobile เรียกน็อก เอาดาวไงดาว
ผมนี่ เสียงเท้าตี้เราหรือตี้มันนะพี่
เออเสียง
เสียง
น่า
เท้าใคร
เท้าเรา
จะที่เราอะ
มั่งวะเนี่ย ดูไม่ออกเลย
เท้าเรา ขึ้นไปข้างบนไหมขึ้นไปข้างบนไหมข้างบนดีกว่า
ถอดรองเท้าออกเลยดิ
อืม
ไปดิไปดิไปดิ
ผมว่าข้างบนอุ่นน่าจะอุ่นใจกว่านะ
วิวดีกว่า เพราะว่าวงก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่
จริงพี่ ผมเห็นด้วย
แปลกๆอ่ะแปลกๆว่ะเอ้ย ไปฝั่งนู้นไหม
กูมีคัด เดี๋ยวนะขอดูวงก่อน
กูมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันเป็นกล้องส่องเนี่ย
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง นี่ตึกนี้ด้วย
เฮ้ยหลุดเอาโคตรใกล้เราเลยว่ะ
ไปเอาได้นะ เอาปะล่ะอยากได้ปืนปะล่ะ
แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้เคลียร์เปล่าตรงเนี้ย ไปเอาดิไปเอา MP40 สุดตึงของไอ้เต้ไง
ไปละกูไปละ บินมาก่อนเลยเฮ้ยมีคนลงมีคนลงมีคนลง
ไปเลยแล้วกันเอ้ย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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแปลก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 
มีคนบินลงมีคนบินลง
เฮ้ย
ดาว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 
มันเหรอพี่
ใช่ใช่มันดิจะเอากูให้ได้เลยดิให้กูที่นั่ง โอ้ย กูแล้ว อันเนี้ย
นี่ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยว
แอบแอบแอบแป๊บแอบแป๊บ
ดาวดาวตายตายตาย
2,000 ดาวครับ
ตาย
ซ้ายซ้ายซ้ายสวย
สวยเอ้ยบนหัวบนหัวป่ะบนหัวป่ะมาแล้ว
ช็อตเอ็กช็อต
โอ้โหเต้
หัวไหน
เต้กูชุบเองกูชุบเองละกู
หัวมัน เฮ้ย ลุกขึ้นมาลุกนะ
สวยเพื่อน
พี่แมนช่วยตัวเองได้ใช่ป่ะพี่
ช่วยแล้วช่วยได้ละ
ขอใส่เกาะก่อนขอใส่เกาะก่อน ทุกคนตั้งสติเรากำลังอยู่ในสงคราม
อุ้ยเอ็น
ไอดรอปอยู่ทางขวา
เอ็น
ขอบคุณดาว20ดวงครับขอบคุณครับ เป็นเกมที่อยู่นานที่สุดที่เคยดูมา
ตา
แล้วคือจะมาเอา loadout แล้ว loadout ไปหมดแล้วว่ะคือแบบเพื่อนเก็บไปหมดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ชั้น
ยังอยู่นี่อยู่
เฮ้ยชั้นสองชั้น
อืม
ข้างบน
สองระเบียง
มึงยังไม่ได้
เอาเหรอเอาเหรอ
ชั้นสองระเบียงชั้นสอง
เก็บเลย
เค
ไปเอาดิไปเอาดิอย่างนี้ก็ไปเอาดิ loadout อะ loadout อะ
สุดเอาระเบียงชั้นสองนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไม่ได้มีเจ้าของเฝ้ามีเจ้าของเฝ้า
เออนั่นแหละอีตัวนี้
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
อยู่นี้โหลดเอาอยู่ข้างล่าง
อยู่ไหนแวะมันอยู่ไหนแวะ
โหลดเอาอยู่ข้างล่างหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า หลังเข้าอีก
ไปรถเอาเก็บไม่ได้แล้ว
ข้างบนไม่ใช่อันนี้อันนี้
หลัง
อันไหนอ่ะ
อันนี้
อ๋อ
นี่อยู่ตรงกำแพงนี่
ไรตัวนั้นไปไหนแล้วอะที่ยิงเราว่ะ
อยู่บนอยู่บนอยู่บนเนี่ยอยู่หลังอยู่หลังสายก็มี
อ๋อเอออุ้ยนนท์
อุ้ยมันยิง
โอ้ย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 
นู่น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 มันยิงจากตรงนู้นโอ้โห
ไอ้นนท์ลงมาลงมา
เอ้ย
ตายดาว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  ตายครับตายหนึ่งตัว
กำลังชุบกำลังชุบ
ไอเต้ล้มไอเต้ล้ม
กำลังชุบ
โอเคโอเค
กัดฟันยางไว้กัดฟันยางไว้
ไอเต้ล้ม ครับผม
นึงขอเติมก่อนแบบพี่
ผมยังสู้ไหวครับ ผมยังสู้ไหวครับ เฮ้ยเอามันดิเอามันดิกูแบบเม้มปากแล้วว่ะไอ้บ้านเนี้ย เนี่ย
เดี๋ยวนะ
ขอเกาะหน่อยเกาะจะหมดสวย
มันคัดมา
ป้าบจะเอาเตอร์ตายมันลงหมดแบบนี้
กูก็เคาน์เตอร์ใส่มันกูก็เคาน์เตอร์ใส่มัน
นี่สแกนเจอสองตัวหน้าเรา
ใช่ใช่ใช่หาอยู่
สวย
หน้าเรา
มันอยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้
น่เราจะขึ้นไปยังไงอะตอนเนี้ย
เดี๋ยวอยู่หน้านี่ไง มาแล้วมาแล้ว
นี่นี่ไงมาแล้ว
โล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 
นนรอด้วย
ขโมยขโมยขโมย
เฮ้ยขึ้นยังไง
นนแอบก่อน
ตัวกูหนักกูขึ้นไม่ได้
ปีน ขึ้นได้ โอ้เราอ้อมสกไกลเลย
ไอ้เต้ได้ MP40 สุดตึง ไปแล้วพวกเราอยู่ไหนนะมันอยู่ไหนนะ
อยู่บนอยู่บน
เนี่ยเหรอ
ใช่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 
เมื่อกี้เห็นหน้าเราตัวหนึ่งอ่ะ
อันนี้นี่เรา
นี่ไงอยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในก็เอามันเลยก็เอามันเลย
ตาย
รักนะครับ
ไหว
คุณริวคุณริวแตกเอ้าปืนหาย
สี่ตี้แล้วสี่ตี้
กี่ตี้นะ
สี่เหลือสี่
สี่
สี่ตี้
มันไม่ไหวก็เรา
มีในตึกตัวหนึ่ง
12ตัว
เอ้ยไป
มีในตึกนี้ตัวหนึ่ง
เอา quest ไปเอา quest ไปเอา quest ไปเอา quest แล้วไปล่าฆ่ามัน
เดี๋ยว ในตึกนี้มีใน
ผมรับ quest เรา quest
เฮ้ย
ตึกนี้มี
มันเก็บ quest ปะเนี่ยมันเก็บ
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า36
quest ไปแล้ว
เมตรอะทางเนี้ย
ไหนตาม
ผมอยู่ข้างล่างไม่เจอใครเลยวะ
นนไปตามนนไป
19 เมตร
เอ้ยทำไมพี่สแกนไม่เจออ๋อเจอแล้วเจอแล้วสแกนเจอแล้ว
let's go มาดิ มาดิมาดิ
สวย
เออนี่
แล้วก็เอามันไปอีกเผื่อมีสเปรย์ไปก่อนโคตรเซียน
มีอีกตัวมีอีกตัวในตึก
ขวาขวามาขวามา
เดี๋ยวขอเติมกอแป๊บ
ขวานอกหล่นหล่นหล่นแล้วหล่นแล้วตาย
ให้ตรงนี้มีเกาะนะตรงนี้มีเกาะอีกนะเนาะ เก็บได้นะ
ขอบคุณครับ
ในตึกเรามีอีกปะ
มีทางนี้ทางนี้
เราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง
24 เมตร
เฮ้ยเฮ้ยมีอีกนอก
อยู่ไหนวะ
ไปดินนท์ไปดิไปดิ
ตึกมีอีก พี่สแกนเจอข้างนอกอ่ะ
อยู่บนหัวอยู่บนหัว
ที่สามเหลือสามโอ้ ไม่ไม่
เจ็บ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 ไอ้เหี้ย
ไอเต้ไม่เจ็บไอเต้ต้องไม่ตายไอเต้ต้องไม่ตาย
แอะโดนดาวเลย
ไอเต้ต้องไม่ตาย ไอเต้ต้องไม่ตาย
มันกำลังจะมาซ้ำนะ
แมนมันมาว่ะแมนมันมาว่ะ
ตบกันดิ
โอ้ยเหี้ย
สองตัวสองตัวตรงนนที่นนมาร์ค
วง
โอ้
สับบอก
นี่เลย
โอ้ยวงบีบโอ้
วงก่อน
นี่ว่า
โหเยอะมากเยอะมาก
สับบอกวงก่อนเต้มาทางขวา
โอ้ทนายไอ้เหี้ยเอ้ย
เจอกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเลยไปเลย
ทุกคน
ไอ้ห่าเอ้ย
เข้าไปในบ้านเต้ ในบ้านมีชั้นสอง มี มีเต้ข้างบน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่น่ารีบขึ้นไปบวกเลยว่ะ
กูเข้ามาบ้านนี้
ไม่มันหลังเข้า
มาบ้านนี้มาบ้านนี้มาบ้านนี้ก่อน
เอาหลังก่อนดิ รับหลังก่อนรับหลังก่อนรับหลังก่อนในตัวที่อยู่ในตึกอะ
พี่มีสามตัวนะ
ออกมาดิออกมาบ้านนี้ดิอีกบ้านนึงอ่ะ
มัน แม้มันเห็นกูแล้ว
เออบนหลังคาอ้อม
วิหลังคามีอีก
หลังคาดาวหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ไม่ตรงกูมีตรงกูมีตรงกูมี
หลังคาเจ็บอีกหนึ่ง
สู้พี่ มันเหลือแค่คนเดียว
ความหวังของที
คนเดียวข้างบนข้างบน
ม
สู้พี่สาย burn
แม่มันอยู่ตรงนี้เฮ้ยอย่าเรียกชื่อพี่พี่ขอร้อง
กูเห็นแล้ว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 อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
burn มันพี่ burn มัน
โอ้ยเฮีย
อีกตัวอีกตัว
burn มัน burn
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งเฮ้ยในวงในวงโอ
burn มันพี่เฮ้ย้
my god
อย่า
ก็หมดตี้ไปเลยสิครับ
โคตรโหด โคตรเอา
มันไม่ไหวแล้วมึงเย้
โคตร เย็ดเค
เอารออะไรกันล่ะครับพิมพ์888
ไอ้เหี้ย
โอ้สุดยอดสุดยอด
ดีครับคนดู
โคตรอันตราย